สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร การงาน เรื่องงานค่อนข้างดีค่ะ งานจะนำมาซึ่งเงินทอง ให้ตั้งใจทำงานที่รับผิดชอบให้ดีที่สุด แล้วจะได้รับความสำเร็จ ได้ผลตอบแทนที่ดีในอนาคต สำหรับคนที่ทำธุรกิจของตัวเอง หรือทำกิจการค้าขาย ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี ให้โฟกัสในสิ่งที่ทำอยู่ให้ดีที่สุด พัฒนาต่อยอด สร้างมูลค่าเพิ่ม และเปิดหูเปิดตาให้กว้างขึ้น มองหาช่องทางรายได้ใหม่ๆ ช่วงนี้สามารถขยับขยายกิจการได้ มีโอกาสสำเร็จร่ำรวย เรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะมีปัญหา โดยเฉพาะหน้าที่ความรับผิดชอบ เรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ หรือภาระหนี้สินที่เป็นเหมือนภาระผูกพัน จะต้องผ่อนจ่ายอยู่ตลอดเวลา เรื่องหนี้สินยังไม่สามารถปลดได้เร็วๆนี้นะคะ ต้องใช้ความอดทน ต้องใช้เวลาไปอีกสักระยะหนึ่ง เดี๋ยวสถานการณ์ต่างๆมันจะดีขึ้นกว่านี้ค่ะ ขอให้อดทนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ ให้ระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ตัวเราก็เขาละค่ะ มีคุยกับหลายๆคน ส่วนใครที่มีปัญหา แนะนำนะคะ ให้ปรับความเข้าใจกันด้วยเหตุและผลนะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อกันได้ค่ะ ส่วนสำหรับคนโสด จะมีคนเข้ามาให้คุยนะคะ มีคนเข้ามาขายขนมจีบ แนะนำให้คุยไปเรื่อยๆก่อนค่ะ เพราะมันก็ยังไม่ขึ้นในเรื่องของความจริงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่าที่ควรค่ะ สุขภาพให้ระวังในเรื่องของโรคประจำตัวที่เป็นอยู่ แล้วก็ระวังในเรื่องของความเครียด เรื่องของอารมณ์ของเราเองด้วยนะคะ อย่าปล่อยให้มีความเครียดสะสม เพราะอาจจะมีผลกระทบต่อสุขภาพของเราด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของช่องท้อง โรคกระเพาะกรดไหลย้อนอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ต้องระวังมากเป็นพิเศษเลยนะคะ ในเรื่องของโชคลาภไม่มีค่ะ ไม่ต้องพยายามเล่นเลยนะคะ เพราะว่ายิ่งเล่นยิ่งเสีย แต่ถ้าใครอยากเสี่ยงโชค เลขนำโชคของคุณคือเลขเก้าและเลขศูนย์ค่ะ